กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจ ภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกรกฎ ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงช่วงเดือนมกราคมนะคะ ปีใหม่นี้เลยค่ะพ.ศ. 2567 ค่ะ ถ้าอย่างนั้น อาจารย์เบยิปซีคลายใจ ขอกราบสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกท่านทุกๆคนทั่วโลกเลยนะคะ กราบสวัสดีปีใหม่ค่ะ มาเริ่มรายการกันเลยนะคะ ท่านผู้ชม โอมอัคคีพาหูบุพผังสการะวันทนังครูบาจาริยังจริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้เนี่ยจะต้องคอยละลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์เบยิปซีคลายใจขออนุญาตนะคะ ตัดไพ่ครึ่งหนึ่งและเลือกไพ่ออกมาจำนวนทั้งสิ้น 12 ใบ แทนชาวราศีกรกฎค่ะ ไพ่พรหมยานนะคะท่านผู้ชมเขามีอายุอานามเนี่ย 23 ปีเต็มแล้วนะคะ และเขามีความแม่นยำเนี่ยชัดเจนมากที่สุดในโลกณขณะนี้เลยทีเดียวค่ะนะคะ เพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐานกันดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันพลังงานของครูบาอาจารย์มาแล้วค่ะนะอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็มัวแต่คุยดูสิคะหยิบไพ่ครบหรือยังเนี่ยเดี๋ยวสักครู่นะคะ ให้แม่หมอเนี่ยเช็คไพ่ก่อนนะคะ โอ้ หยิบไพ่ได้ครบแล้วค่ะนะมาเรามารับชมกันนะคะ ว่าดวงชะตาของชาวราศีกรกฎเนี่ยในช่วงปีใหม่นี้นะคะ ดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะนะคะ ตั้งจิตตั้งใจนะคะเพื่อนๆให้เปรียบเสมือนกับว่าเพื่อนๆเนี่ย มานั่งรับคำพยากรณ์จากอาจารย์เบยิปซีคลายใจเลยนะคะนะโอ้โห ไพ่ครบแล้วนะคะ โอ้โหใบแรกสวยมากท่านผู้ชมได้องค์พระแม่อุมานะคะใบที่สองก็สวยด้วยนะตามมาใบที่สามก็สวยนะเดี๋ยวอาจารย์เบยิปซีคลายใจอ่านไพ่ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ชาวราศีกรกฎเนี่ยตัวท่านเองนะคะเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดมีความไหวพริบเนี่ยดีมากนะคะเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยใครบอกว่าดีคุณก็ไปทางซ้ายทีไปทางขวาทีนะคะดังนั้นเนี่ยชาวราศีกรกฎนะคะต้องมีความเป็นตัวของตัวเองให้มากๆค่ะนะมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะสำหรับใบแรกเลยได้องค์พระแม่อุมานะคะ ไพ่องค์พระแม่อุมาเนี่ยบอกเลยนะว่าช่วงเดือนมกราคมนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎอาจจะต้องใช้ในด้านของความคิดเยอะนะคะมีความ ระเบียบมีวินัยมีระบบขั้นตอนในการบริหารจัดการดำเนินการในเรื่องราวต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะวิธีการแก้ไขคือให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยทำจิตใจให้มีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจและใส่ความสนุกสนานเข้าไปในจิตใจของชาวราศีกรกฎนะคะ ต่อมาค่ะท่านผู้ชมโอ้โหองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะท่านผู้ชมคะองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆเลยทีเดียวเขาบ่งบอกเลยนะว่าการเงินการทองของชาวราศีกรกฎในช่วงปีใหม่นี้ดีมากเลยทีเดียวค่ะหยิบจับสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองคิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านเลยทีเดียวนะคะโอ้โห เขาเรียกว่า ประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลกำลังเปิดต้อนรับคุณแล้วนะคะชาวราศีกรกฎอย่าลืมนะกลับมาอยู่กับจิตกับใจรู้เนื้อรู้ตัวทำจิตทำใจให้มีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะนะให้มีสตินะคะสตินี่แหละเป็นตัวเป็นเข็มทิศที่ดีเลยในชีวิตของชาวราศีกรกฎนะคะต่อมาค่ะ พระอรุณเทพบุตรโอ้โหไพ่ใบนี้นะคะเขาบอกว่าคุณแม่เนี่ยของชาวราศีกรกฎเป็นผู้ที่มีการตัดสินใจนะคะที่ดีมากๆค่ะคุณแม่สังเกตดูนะคะพระอรุณเทพบุตรเนี่ยเขาวิ่งควบมาเนี่ยไปข้างหน้าแล้วนะคะการตัดสินใจต่างๆของคุณแม่เนี่ยไปข้างหน้าแล้วนะคะดังนั้นชาวราศีกรกฎเนี่ยช่วงนี้นะคะช่วงปีใหม่นี้ตัวคุณเองสามารถให้ความไว้จิตไว้ใจ ให้รับคำปรึกษานะคะสามารถรับคำปรึกษาหารือ จากคุณแม่ของคุณได้จากเครือญาติพี่น้องจากเพื่อนสนิทมิตรสหายเนี่ยของคุณได้นะคะชาวราศีกรกฎโอ้โหเรียกว่าดวงคุณเนี่ยไม่โดดเดี่ยวไม่โฮมอโรนนะคะแถมซ้ำมีผู้ให้การผลักดันให้การสนับสนุนชาวราศีกรกฎเนี่ยอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะโอ้โหดีมากๆชาวราศีกรกฎนะคะ ต่อมาค่ะพรานบุญจับ นางมโนรานะคะเขาบอกว่าหากชาวราศีกรกฎมีโครงการดีๆมีเรื่องราวดีๆนะคะขอข้ามมาที่ไพ่พระนางสุพรรณมัจฉานะคะอุปทานโทษไพ่พระนางเบญจกัลยาณีนะคะไพ่ใบนี้เขาบอกว่าชาวราศีกรกฎเองเนี่ยตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีไหวพริบดีมีไอเดียเลิศมีไอเดียบรรเจิดนะคะนะ หากตัวท่านเองมีไอเดียดีไอเดียเลิศไอเดียบรรเจิดไอเดียปิ๊งแวบเหล่านี้เกิดขึ้นกับตัวท่านนะให้ตัวท่านเนี่ยรีบหากระดาษ A4 ขึ้นมาเลยทีเดียวท่านผู้ชมหรือท่านอาจจะใช้สมุดบันทึกนะคะรีสรายการเขียนรายการเรื่องราวที่มีค่า เป็นพันล้านนะคะมีค่าดั่งทองคำเนี้ยลงไปในสมุดบันทึกลงไปในกระดาษ A4 ค่ะเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนนี่เขาอยู่ใกล้กันเห็นไหมพระอรุณเทพบุตรกับพระนางเบญจกัลยาณีเขาอยู่ใกล้กันนะคะให้เขียนเรื่องราวดีๆไอเดียพันล้านของคุณเนี่ยลงไปในกระดาษ A4 นะคะชาวราศีกรกฎเสร็จแล้วนะหากตัวคุณเองเนี่ยนะคะต้องการทักษะกิมมิคความรู้ความสามารถนะนำตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดกับครูโค้ชครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะที่เขาเนี่ย เมตตาคุณนะ เห็นไหมในไพ่บอกเลยว่ามีคุณแม่เครือญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณรักเคารพครูโค้ชครูบาอาจารย์ที่คุณเนี่ยรักเคารพนำตัวเองเข้าไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มทักษะกิมมิกนะคะ นะแล้วมานำมา adapt นำมาพัฒนาปรับปรุงในเรื่องราวต่างๆที่ ชาวราศีกรกฎมีความรักมีความสนอกสนใจในเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นสรรสร้างดำเนินการเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นให้เขาเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะคะโดยชาวราศีกรกฎอาจมีกรอบระยะเวลาค่ะท่านผู้ชมเช่น2เดือนนะคะ2วัน2เดือน ครึ่งปีนะคะ1ปีนะหรือระยะยาวเลยก็คือมากกว่า3ปีนะคะสรรสร้างดำเนินการเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยให้เขาเกิดขึ้นนะคะเป็นรูปธรรมขึ้นมานะคะและชาวราศีกรกฎสามารถที่จะนำเรื่องราวดีๆเหล่านั้นเนี่ยมาวิเคราะห์ มาสังเคราะห์มาพิสูจน์นะคะมาตรวจสอบดูว่าเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณกับตัวบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุก องค์กรนะคะท่านผู้ชมแบ่งปันออกไปค่ะยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะชาวราศีกรกฎนะ และไพ่ใบนี้หากตัวคุณแบ่งปันออกไปแล้วนะคะเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยจะไปถึงบุคคลต่างๆในวงสังคมทุกองค์กรและทุกองค์การแน่ๆทุกวงการและทุกองค์กรเนี่ยอย่างแน่นอนนะคะนะเพียงแต่คุณต้องมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะอย่าลังเลอย่าสงสัยนะ อย่าไปซ้ายทีอย่าไปขวาทีไม่โอเคนะคะชาวราศีกรกฎนะคะให้มีความชัดเจนในการสรรสร้างและลงมือทำในเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นนะคะชาวราศีกรกฎนะเรื่องราวของคุณมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จดีเลิศมากๆนะคะนะเห็นไหมเนี่ยไพ่เขาเตือนมานะคะพรานบุญจับนางมโนรานะคะ อีกอย่างหนึ่งไพ่เขายังบ่งบอกด้วยนะคะว่านะพอดีอาจารย์เบย์เพิ่งได้ รับสารนะคะจากไพ่นะคะไพ่บอกเลยว่าเรื่องราวในอดีตเรื่องราวที่เป็นคำพูดดูถูกดูแคลนเป็นคำพูดที่บอกว่าคุณล้มเหลวเป็นคำพูดที่บอกว่าคุณไม่สามารถประสบความสำเร็จได้นะเป็นคำพูดที่ไม่ดีเลยดับฝันคุณนะคะให้คุณเนี่ยลืมไปเลยนะคะชาวราศีกรกฎกลับมาอยู่กับจิตกับใจกับเนื้อกับตัวมีสติและดึงองค์ความรู้ดึงความสามารถดึงศักยภาพของคุณเนี่ยออกมา คนทุกคนบนโลกใบนี้มีพรพิเศษมีของขวัญพิเศษค่ะจากจักรวาลอยู่ในตัวคุณดึงเขาออกมานะคะชาวราศีกรกฎโอ้โห แม่ต่อมานะคะ องค์เทพพระราหูโอ้โห ไพ่ใบนี้นะคะเขาบอกว่า ไอเดียบรรเจิดไอเดียอันเลิศเลอนะคะ ความมีระเบียบมีวินัยความบ้าคลั่งในความรักในการสรรสร้างลงมือทำในสิ่งที่ชาวราศีกรกฎเนี่ยตั้งจิตตั้งใจอย่างแท้จริงนะคะให้สรรสร้างลงมือทำอย่างต่อเนื่องแบบกัดไม่ปล่อยนะถ้าไม่สำเร็จแล้วไม่เลิกนะคะ สรรสร้างลงมือทำค่ะนะ ตัวท่านเองสามารถมีโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยได้สามารถกระโดดข้ามผ่านความท้าทายปัญหาและอุปสรรคต่างๆนานาเนี่ยได้นะชาวราศีกรกฎเห็นไหมองค์เทพพระราหูเนี่ยท่านทักมานะคะ ต่อมาค่ะโอ้โห พระนารายณ์ทรงสุบรรณอุ้ยประทานโทษพระนารายณ์บรรทมสินธุ์นะคะ องค์เทพพระนารายณ์บรรทมสินธุ์เนี่ยเขาบอกเลยนะว่าความรักนะเรามาพูดถึงเรื่องความรักกันบ้างนะคะความรักของชาวราศีกรกฎสำหรับท่านใดที่แต่งงานแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นสามีของคุณภรรยาของคุณคนพิเศษของคุณเนี่ยเป็นเนื้อคู่คู่ครองกันโดยแท้นะคะอยู่กันจนชั่วฟ้าดินสลายค่ะมีความเข้าจิตเข้าใจกันดีมากๆเลยทีเดียวนะเป็น หากตัวท่านเองเนี่ยนะคะมีโอกาสเนี่ยนะไพ่แนะนำนะให้พาคู่ของคุณเนี่ยไปสร้างบุญสร้างกุศลไปทำบุญทำทานนะคะบ่อยๆพาคู่ของคุณเนี่ยไปทำบุญด้วยกันหรือเวลาไป ทำบุญไปถวาย อาหารเพลนะคะบนกุฏินะคะให้คุณเนี่ยนำหลอดมีไฟคู่นำเทียนคู่นะคะนำแจกันคู่ไปถวายด้วยยิ่งเป็นการดีเป็นการเสริมนะคะให้ความรักของคุณเนี่ยมีชีวิตคู่ที่ยั่งยืนยาวนานนะคะอยู่กันจนชั่วฟ้าดินสลายนะโอ้โหและคู่ของคุณเนี่ยมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยทั้งสองฝ่ายเลยนะและสำหรับท่านใดก็ตามที่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะเกณฑ์การแต่งงานเนี่ยสูงมากผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมีความเห็นดีเห็นงาม <laughs> มีความเข้าใจในคู่ของคุณสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้มีใครเลยนะคะในไพ่ก็เตือนมาว่าช่วงนี้ให้ลุกขึ้นมาเนี่ยคอยดูแลความสวยความงามความหล่อความเท่ของคุณนะคะสำหรับท่านใดที่มีธุรกิจเป็นส่วนตัวนะคะไพ่บอกเลยว่าหุ้นส่วนเนี่ยให้การผลักดันให้การสนับสนุนอย่างดีเยี่ยมด้วยเช่นกันค่ะชาวราศีกรกฎนะคะกลับมาที่ไพ่พระพรหมฤาษีนะคะองค์เทพพระพรหมฤาษีเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าชาวราศีกรกฎจะต้องมีความระมัดระวังค่ะในเกี่ยวกับด้านของสุขภาพนะคะเรื่องข้อเรื่องกระดูกบางท่านเนี่ยทำงานนะคะแล้วต้องยืนเนาะยืนนานๆเนี่ยอาจารย์เบยิปซีคลายใจนะคะ อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิก็จะเห็นประจำเลยนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นนโยบายใหม่ของทางบริษัทก็ได้มั้งคะเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องยืนกันอยู่หน้าร้านนะคะยืนกันตลอด 8-9 ชั่วโมงอ่ะท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยจะต้องหาก รวมทั้ง security ด้วยนะคะ รวมทั้งท่านใดก็ตามที่ต้องทำงานอยู่ในลักษณะแบบนี้ไม่ว่าจะนั่งอยู่ในออฟฟิศนะคะจะต้องหาระยะเวลานะคะในการเบรกพักผ่อน relax นะอย่าไปยืนอย่าไปนั่งจุ้มปุ๊กอยู่อย่างนั้นนะคะยาวนานเป็น8ชั่วโมง 12-13 ชั่วโมงแบบนั้นนะคะนะต้องหาโอกาสเนี่ย relax เคลื่อนย้ายร่างกายนะคะไม่งั้นแล้วก็โอ้โหนี่อย่างช่วงวันหยุดก็ต้องนำตัวเองนะคะไปสปาไปนวดนะคะท่านผู้ชมไปออกกำลังกายนะคะไปขี่จักรยานที่สนามบินสุวรรณภูมิก็จะมีพื้นที่ในการขี่จักรยานนะคะระยะทางเนี่ย23 กิโลเมตรเลยทีเดียววิวข้างทางสวยงามมากบรรยากาศดีมากๆค่ะสำหรับท่านใดที่ไม่ได้อยู่บริเวณนี้แถวนี้นะคะคุณก็ไปหาสถานที่ที่ขี่จักรยานอย่างเช่นสวนสาธารณะนะคะ ใกล้บ้านคุณนะโอ้โห ดีเลิศมากๆต่อมาค่ะ พญาครุฑอุ้มนางกากีไปเลย <laughs> ไพ่ใบนี้ดีนะเขาบ่งบอกว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยเป็นความโชคดีเป็นบุญภาวาสนาส่งของคุณดวงคุณเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การผลักดันให้การสนับสนุนอยู่ตลอดเวลาและไพ่ใบนี้บอกว่านางฟ้าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยเขารักคุณดังนั้นนะคะก่อนปีใหม่เนี่ยนะคะนะช่วงปีใหม่เนี่ยก่อนปีใหม่ไทยเนี่ยนะก่อนสงกรานต์เนี่ยนะคะให้ชาวราศีกรกฎคอยดูแลหิ้งพระหิ้งเจ้าให้ดีค่ะปัดฝุ่นตลอดเลยดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าไปรอวันช่วงสงกรานต์แล้วค่อยส่งน้ำพระทีเดียวนะคะไม่นะคะให้คอยมันเช็ดฝุ่นออกทำความสะอาดออกนะคะแล้วเดี๋ยวเงินทองความมั่งคั่งความร่ำรวยเนี่ยเขาวิ่งเข้าสู่บ้านช่องห้องหอของคุณค่ะสิ่งใดที่วางเนี่ยเกะกะกีดขวางการเดินทางของการเงินนะคะ ในบ้านเนี่ยเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องให้ดีนะคะสิ่งใดที่ไม่ได้ใช้ก็จำหน่ายใจแจกไปสิค่ะเก็บไว้ก็รกบ้านนะคะกีดขวางการเดินทางของการเงินด้วยท่านผู้ชมนะคะเห็นไหมไพ่ชัดเจนมากๆราศีกรกฎนะคะต่อมาค่ะ องค์เทวฤาษีโอ้โหนี่โชคดีอีกแล้ว สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะท่านใดที่ตกงานอยู่มีเกณฑ์การได้งานเห็นไหมมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนค่ะจากผู้หลักผู้ใหญ่จากครูโค้ชครูบาอาจารย์ดังนั้นเนี่ยเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีนะคะท่านใดต้องการที่จะนำตัวเองเข้าไปอยู่ในหน่วยงานของรัฐภาครัฐนะคะ เตรียมตัวเลยศึกษาค้นคว้าหาความรู้ให้ดีนะคะใกล้สอบกพ.แล้วนะความรู้ความสามารถทั่วไปนำมาอ่านนะคะนะ หาวิชาคณิตศาสตร์สังคมภาษาอังกฤษภาษาไทยพระราชบัญญัติข้าราชการใหม่เนี่ยมาอ่านนะคะตอนนี้ทางโซเชียลมีเดีย YouTube ขออนุญาตนะคะแนะนำช่องอาจารย์แมงปอนะคะเพื่อนๆเข้าไปรับชมดูนะคะแน่นมากความรู้แน่นมากนะคะมีเกณฑ์การได้งานนะสำหรับท่านใดที่ตกงานอยู่นะคะสำหรับท่านใดที่มีโครงการขอวีซ่าอยู่ก็มีเกณฑ์การผ่านวีซ่าได้ไปเรียนต่อได้ไปทำงานต่อหรือได้ย้ายตัวเองเนี่ยไปอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนตามใจปรารถนานะคะชาวราศีกรกฎแหมดีเลิศมากพลังงานเยอะมากเลยนะต่อมาค่ะองค์เทพพระศุกร์โอ้โหโชคลาภวาสนาของชาวราศีกรกฎมาแล้วนะคะองค์เทพพระศุกร์เนี่ยนะคะนะตามประวัติตามตำรับตำราตาม คำบอกเล่านะคะ ของดาวพระเคราะห์ในหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยโบราณเลยนะเขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ยเกิดจากการที่องค์เทพพระอิศวรเนี่ยนะคะ บท พระโคเนี่ยจำนวน21ตัวเลยทีเดียวนะคะเป็นผงนะแล้วห่อหุ้มด้วยผ้าแพรสีฟ้า ประพรมด้วยน้ำมนต์ประพรมด้วยน้ำอมฤต นะประพรมด้วยน้ำอมฤตสร้างขึ้นมาจนกลายเป็น องค์เทพพระศุกร์ดังนั้นคนที่เกิดวันศุกร์นะ ท่านใดเนี่ยอันนี้ไม่แอนตี้บุคคลที่ทานเนื้อนะคะแต่ก็แนะนำว่าท่านใดเนี่ยที่ยังคงบริโภคเนื้อโคเนื้อวัวอยู่เนี่ย นะตัวท่านเองเนี่ยเกิดจาก การสร้างมาจากพระโคถึง21ตัวเลยทีเดียวนะคะนะเห็นไหมและไพ่ใบนี้บอกเลยนะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณยังโยงถึงองค์พระแม่กวนอิมด้วยหากท่านใดนะคะบูชาองค์พระแม่กวนอิมดีมากๆชีวิตของคุณมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลในหน้าที่การงานการเงินความมั่งคั่งความร่ำรวยกำลังวิ่งเข้ามาสู่คุณนะท่านใดต้องการถูกหวยรวยโปให้มันสวดพระคาถาเงินล้านนะคะสวดอิติปิโส สวดบทสวดมนต์องค์พระแม่กวนอิมนะคะย้อนกลับมานิดนึงบทสวดมนต์อิติปิโสเกิดสวดเกินอายุตัวของคุณเองเนี่ย1 ปีเช่นตัวคุณอายุ20คุณก็สวด21จบนะคะท่านผู้ชมนะเห็นไหมโอ้โหดวงดีมากๆอ่ะดวงดีมากโอกาสได้จับเงินล้านเงินหลายๆล้านมาแล้วนะชาวราศีกรกฎ ต่อมาค่ะพญาราชสีห์โอ้โห ชาวราศีกรกฎคะความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งเนี่ยเขาเข้ามาสู่ตัวคุณแล้ว ดังนั้นนะคะทำจิตใจให้มีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจอยู่อย่างสม่ำเสมอค่ะ การที่จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีความสุขมีจิตใจที่ลอยอยู่ในที่สูงได้นะคะ เวลาคุณไปต่างจังหวัดหรืออยู่ที่บ้านคุณก็ได้ เชื่อว่าที่บ้านคุณอาจจะต้องมีกระถางต้นไม้เนาะหรือมีต้นไม้อยู่นอกบ้านคุณก็ได้นะคะนะรอบๆบ้านคุณก็ได้ให้คุณเนี่ยมองไปที่ต้นไม้นั้น มองตั้งแต่รากต้นไม้จน มองค่อยๆมองขึ้นไปนะคะจนถึงลำต้นกิ่งก้านสาขาใบจนถึงใบอ่อนจนถึงยอดต้นไม้เลยทีเดียวนะนั่นแหละ คุณกำลังได้ฝึกสมาธิ โดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวจิตใจของคุณกำลังลอยขึ้นไปสู่ที่สูงนะคะ เมื่อ vibration ในร่างกายของคุณความถี่ในร่างกายของคุณลอยอยู่ในที่สูงนะฮะสามารถไปเชื่อมโยงกับพลังงานดีๆที่อยู่ในจักรวาลเนี้ยที่เขาลอยอยู่เหมือนกันเนี่ยนะฮะ เช่นพลังงานความมั่งคั่งพลังงานความร่ำรวยพลังงานความสุขพลังงานความเบิกบานใจ พลังงานรสเยอะแยะมากมายสามารถไปจูนกับคลื่นเหล่านั้นได้นะคะชาวราศีกรกฎ กลับมาเป็นตัวของตัวเองค่ะอย่าลังเลอย่าสงสัยอย่าไปซ้ายทีอย่าไปขวาที และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎจบลงแล้วค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลก โดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์ออสเตรียออสเตรเลีย ชาวสวีเดน ญี่ปุ่นฮ่องกง Korea รัสเซียจีน ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย และพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใด ก็ไม่เคยลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ และลูกค้าทุกท่าน ทุกคนทั่วโลก โชคดีมีความสุข มั่งคั่ง ร่ำรวย ทั้งยามหลับและยามตื่น และกลับมาพบกับคลิปดีๆ ของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีปีใหม่ค่ะ